โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะทุกผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับอันนี้จะเป็นเกมแบบว่าแนวต่อสู้นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นในส่วนของ PVE กับ PVP นะ PVE ก็คือแบบว่าแนวเนื้อเรื่องนะครับแนวต่อสู้กับบอทอะไรพวกนี้นะฮะส่วน PVP เนี่ยก็จะเป็นต่อสู้ PVP กับผู้เล่นทั่วไปนะ player ปะทะ player นะครับคุณดูโค้ชหล่อโค้ชตึงเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะคุณดูโคตรีโคตรีไปเลยดิเราเริ่มเลยเนี่ยครับ ไหน PVP สักหน่อยละกัน นี่เราจะเอา อะไรนะ พลเอกฟูจิโทโร่มานะฮะกับอุซปแล้วก็ลูฟี่นะลูฟี่โคตรึงโคตรก๊อตนะ เดี๋ยวเอา skill ไหนเข้ามาดีวะ เป็น skill เมื่อกี้นี้ถูกแล้วโอ๊ยเอากดผิดอีกแก เอานี้เอาอุซปเข้ามาโอเค ไปเลยเด้ลุยเลยเด้ครับ วู้ เกิดตรึง มาว่ะมาว่ะอุ้ยโอ้โห ตัวเหมือนกันเลยนะเนี่ย <laughs> ชิบหายแล้ว skill เหมือนกันนี่ก็โห skill ทุบ มาว่ะมาว่ะรอบนี้น่าจะยากอยู่คนดูดูทรงแล้วเนี่ย เจอก็คนแน่นอนนะดูจากทรงแล้ว มาดิ ดาบิกตึงยูนี่ดิเป็นไงล่ะ ส่งไปทุบก่อนเลย เฮ้ย โอ้โหโดนคืนเลยคนดูอย่างนี้ ไว้ โอ้โหเรียบร้อยครับผมมันปิง400กว่าเลยนะเนี่ยคนดูอันนี้แม่งปิงจัดๆเลยนะนี่ นี่ดิ นี่ดินี่ดิเอาดิเอาดิ skill สักหน่อย บึ้มบึ้มคือลือคือลือ โอ้ย เฮ้ยเอาว่ะเอาดิเอาดิ ping 400เลยเหรอ ping 400เลยเหรอพี่ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยฮะ นี่เลยครับเรียบร้อย ปึ้งปึ้ง เอาดิคนดูโคตรเท่ <laughs> ปิง400ก็สบายพี่ดิครับน้อง ไม่มีใครบอกหรอกว่าพี่จะชนะน่ะ นี่ดิ เอาดิ ส่งตัวลงไปทุบไปก่อน เฮ้ย นี่ดิ skill ไปก่อนครับสวย ว้า What the heck นี่เลยครับดอกพฤกษาเหรอ ดอกพฤกษาเหรอ สวย จุยง เอาดิเอาดิโคตรึง บึ้ม บึ้มบึ้ม สวย skill ครับนี่ดิตายนั่นน่ะ นี่ดิ เอาดิเอาดิ เอาว่ะเอาว่ะ ดัมบริกซึมยู <laughs> easy เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมพี่โคกหน้าเตอแล้วนะนี่ โอ้ปิงอย่างนี้สบายเลยดิอย่างนี้ เอ้ยเอ้ย ปิงอย่างนี้ก็สบายเลยดิ ปิงอย่างนี้ก็สบายเลยดินี่ดิ โคตรหล่อโคตรตึง บึ้ม นี่เป็นไงล่ะลงมาดิลงมาดิสวยครับโคตรตึงอ้าวออกเลย <laughs> พี่ก็ตือพี่ก็ปิงโพพี่จะไปสู่ใครได้ถามก่อนโอ้โห ปิงสักขนาดนี้ เอาว่าเอาว่าได้มาแล้วว่า quest หนึ่ง quest หนึ่งมาแล้ว สวยครับพี่สวยครับพี่เก็บรางวัลชิวๆรายวันนะท่านผู้ชมนะ เย้ต่อเลยเดี๋ยวเรา <laughs> แม่ง มาเล่นวันแรกนี่เจอเลยนะของดี very good เอาว่าเอาว่ามาดิเฮ้ยโอ้โห คาเวนดิสโนตรึง นี้นายต้องเจอเราสักหน่อยแล้วคาเวนดิส skill ไปก่อนเลยนะครับคนดู ผมดูก่อน นี่เลย นี่เลย สวยครับพี่ สวยครับพี่ เอาดิเอาดิเอาดิ นี่ดิ เอาดิ ทุบสักหน่อย บึ้ม วิโอ้โหเรียบร้อยคนดู มันวิ่งมาตอนไหนวะ โดนมัน combo ติดได้เลยนะนี่อย่างงี้ โอ้โหยาวๆ เออโคตรแรงอ่ะคนดูดูดิ DPS โคตรเยอะ ครึ่งหลอดแล้วเหรอเนี่ย กว่าจะแตกได้นะคนดูนะนานจัดจัด นี่ดิวิ อ้าวอ้าวนี่เลยดิ ฟิว นี่เลยครับสวย เฮ้ย นี่เลยครับเรียบร้อย นี่ สับก่อนสับก่อนไม่รอแล้วนะสับก่อนไม่รอแล้วนะนี่เลยครับ นี่บึ้ม โอ้เรียบร้อยแล้วคนดูผมพลาดเมื่อกี้นี้สับไม่โดนตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังมีอุซบโนตรึงอยู่ นี่ดิ นี่ดิ สวย บีบครับ นี่นี่ เฮ้ยทำไมตีไม่โดนวะเมื่อกี้นี้กูงงอยู่กันโคตรใกล้ตีไม่โดนเฉย เออตายอะไรอย่างงี้เฮ้ยเลือดหายอะไรอย่างงี้ เอ้ยมันควรจะง่ายๆนะคนดูเมื่อกี้นี้ นี่ดิ นี่ดิเอาดิเรียบร้อย เนี่ยมันควรจะง่ายๆไม่ใช่แบบปล่อยผมเลือดลดโอ้โห ตีก็ตีไม่โดนนะเมื่อกี้นี้ นี่ดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิครับฮาฟูนี่บีบซะหน่อย วิ ดาบิกซึมยู มันกาจะซุดแมปแล้วจะไม่มีใครยิงโดนนี่มาอย่างงี้นี่ดิโดนนี่ครับ นี่เดโดนเลยครับ นี่เดครับ กาจะวิ่งซุดแมปแล้วไม่มีโดนเลยนี่นี่เดเรียบร้อย นี่เดเรียบร้อยครับสวยยิงเลยเด ตายตายโดนเข้าไปเรียบร้อยฮะ ป๋อง บอง บอง บองบอง เออเอาดิเอาดิ บอง อุ้ย นี่เดบีบก่อนเลยครับ เอาดิเอาดิ นี่เดครับ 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 ว้าเรียบร้อย <laughs> เอาดิเอาดิ อุ้ยโอ้โหโดนไฟเผาก่อนเลยเรียบร้อยแล้วคนดูกูตายแล้ว <laughs> เอ๊ะ What the hell นี่อุ้ย เอาดิเอาดิเอาดิสวย อะไรหรอ อะไรหรอนี่ดิ รัวๆครับรัวๆครับ ปังปังปังสวยบิงไปเหยียบนี่ดิตายทั้งวันทั้งวันบอกเลย ทั้งวัน ทั้งวันบอกเลยคนดูเอาดิ นี่ดิ อุ้ย เอ้ย เอาว่ะเอาว่ะ แรงจัดแรงจัด โหเกือบตายได้เลยนะนี่ สวย ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย สวย โว้ย นี่เดทีบชนะ <laughs> ยังมีเหลืออยู่น้องโทษทีโหเกือบแพ้อยู่เหมือนกันนะ เจอตัวตึงเจอตัวตึง เอาว่ะเอาว่ะ พรีคงแม่งตึงจัดๆเลยอะฮะฟรู ได้รับของอีกแล้ว เย้แล้วออกไปรับไอ้ภารกิจเสริมก่อนนะครับคนดูนะมันเป็นภารกิจรายวันผมนะครับนี่อันนี้พี่สอนโหลดไว้แล้วนะท่านผู้ชมนะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่แบบว่ากำลังจะหามาเล่นนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้ของรายวันแป๊บ เล่นรอบนึงรายวัน ดาบิกซึมยู ดาบิกซึมยูยูวอเดมีอะบิกซึมยู มาเด้มาเด้น้องวู้ฮู้เฮ้ยแฟรงกี้ด้วยมา skill ไปก่อนเลยสวย นี่เรียบร้อยฮะ จบเกม เฮ้ยจบเกมง่ายเกินปลุยมุ้ยอะพี่ แน่นอนครับน้อง มัน easy อยู่แล้ว ต่อมาฮะ เย้บอย รับของรายวันอีกรอบหนึ่งวู้ฮู้โคตรึงได้มาใบหนึ่งหูได้สะสมเยอะนะแต่ละวันเนี่ยคนดูเยอะถือว่าเยอะอยู่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นตัวเสริมอะไรเลยนะนี่ เล่นต่อเลยครับ ไป let's go เย้บอยปกติมาไต่แรงก็ได้นะอย่างนี้ มาว่ะมาว่ะ โอ้ยฟูจิโทระกันอีกแล้ว มีแน่ตัวล่างนะฟูจิโทระคุซัน เอาว่ะใครจะเป็นตัวตึง ใครจะเป็นตัวตึง นี่เลยโอ้ หลบได้ด้วยว่ะ โอ้พี่แกแม่งตึงจริง โอ้พี่แกเล่นเป็นนะนี่ผมบอกเลย โอ้เป็นงานแล้วนี่ ดูดิเป็นงานจัดๆเป็นงานจัดๆโอ้โหไม่ได้เล่นน่ะ ไม่ <laughs> ได้เล่นน่ะไม่ได้เล่นน่ะบอกเลย เจอคนตึง นี่ดิเอาดิ นี่ดิเอาดิชวงชวง นี่เลยครับโดนอีกรอบนึงปังปังปังสวย เอาดิเอาดิ พี่ก็มีน้องพี่ก็มีน้อง นี่เลยครับสวย เอาดิ เอ้ยดิ เอาดิ เอาดิ เอ้ย วิวิวิสับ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 สวย อย่างนี้แหละนี่เด็ตาย <laughs> เอาดิเอาดิใครสับไวกว่าคนนั้นชนะ โอ้โห โอ้โหโดนอุซบเกือบปิดงานคนดูนะ นี่เอาดิเอาดิ นี่โดนครับ เอาดิเอาดิเอาดิ เล่นเป็นเหรอเอ็งเล่นเป็นเหรอหือ้าวกูตายแทนเลยโดน skill <laughs> เอาว่าเอาว่ามาดิ ป๋อง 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 ป๋องป๋องสวย ป๋องเอาว่าตายตาย เดี๋ยวก็ไปเจ็บนักอยู่ เย้ โคตรตึง อะไรวะ นี่เลยครับ นี่ดิ นี่ดิ ไม่ต้องลง ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง ดอกพฤกษา ดอกพฤกษา ดอกพฤกษาดอกพฤกษาโอ้เจออุซบเข้าไปอ่ะจุกอะบอกเลยคนดู ป๋อง ป๋องป๋องไม่ต้องลิน <laughs> ไม่ต้องลินไม่ต้องลิน ไม่ต้องลิน เออเอาดิ ไม่ต้องเล่นอุ๊ย นี่ เรียบร้อยฮะ <laughs> Easy โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเกอเตรงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย